สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำในส่วนของดอกไม้ธูปเทียนประดับกระทงจากริบบิ้นในลักษณะนี้ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเทปใส ธูปเทียน กรรไกร ไม้แหลม หรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ริบบิ้นเบอร์สองจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ และฟอลลาเทป และสุดท้ายก็จะเป็นกาวร้อนค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการทำนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการนำเทปใสนะคะ มาพันรอบๆตรงใต้ฐานเทียนในลักษณะนี้ การทำในรูปแบบนี้เวลาเราเสียบไม้แหลมเข้าไปด้านล่างจะทำให้เทียนไม่แตกค่ะ จากนั้นก็นำไม้แหลมมานะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงกลางค่อยๆหมุนเข้าไปให้ลึกกันหลุดค่ะ ต่อไปก็นำเทปใสมาพันทับอีกหนึ่งครั้งค่ะ พันให้ติดตรงส่วนของไม้เข้าไปด้วยนะคะ หมุนรอบไปเลยในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นก็หมุนซ้ำอีกหนึ่งครั้งให้อยู่ด้านใต้ฐานเทียนนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะทำธูปโดยหักก้านธูปออกสองก้าน เว้นระยะตรงส่วนปลายที่เหลือไว้สามเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็นำธูปทั้งหมด นำเทปใสนะคะ มาพันติดกันในลักษณะนี้จัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมค่ะ ความยาวของไม้นะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะได้ตามความเหมาะสมนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ทั้งสองอย่างค่ะ ต่อไปนะคะ ก็นำตรงส่วนของฟอลลาเทปหรือว่าเทปพันก้านนะคะ มาพันติดด้านบนให้เป็นลักษณะเกสรของเขาในรูปแบบนี้ค่ะ ระยะในการพันนะคะ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมได้เลยค่ะ หมุนเก็บมุมลงมาด้านล่างเพียงเล็กน้อยในลักษณะนี้นะคะ และในส่วนของเทียนก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ ในส่วนของเทปพันก้านนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็น กระดาษย่นสีเขียวแทนได้เช่นเดียวกันนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของธูปและเทียนแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็นำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ตัดปลายให้เป็นลักษณะมุมเฉียงแบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งฝั่งก็ตัดมุมเฉียงเพียงเล็กน้อยนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ สองสี จะใช้สีไหนก็ได้ตามชอบกันเลยค่ะ ตัดสีละห้าเส้นนะคะ จากนั้นเราก็จะนำริบบิ้นทั้งสองแบบตรงนี้นะคะ มาประกบติดกัน เราก็จะทำตรงส่วนของกลีบด้านในก่อนนะคะ นำกลีบด้านในมายิงกาวร้อนแบบนี้ แล้วก็นำกลีบด้านนอกนะคะ มาประกบลดต่ำลงไปในลักษณะนี้ค่ะ จัดระยะตามชอบเลย เราก็ทำแบบเดียวกันแบบนี้นะคะ จนกว่าจะครบทั้งห้าคู่ค่ะ ซึ่งในเบื้องต้นนะคะ ในคลิปนี้ปาก็ทำเตรียมไว้แล้วสามคู่นะคะ แล้วก็ทำเป็นตัวอย่างเพื่อนๆดูสองคู่เพื่อไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในลักษณะนี้ค่ะ เมื่อเราทำครบทั้งห้าคู่แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะนำตรงส่วนของริบบิ้นที่เราประกอบไว้มาประกอบเข้ากับขั้วชบา โดยการยิงกาวร้อนเข้าไปตรงส่วนของมุมตัดที่เป็นมุมตรงเล็กน้อยแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ประกบเข้าไปด้านในด้านใต้ขั้วชบาแบบนี้ กดให้กาวเย็นตัวก่อนค่อยปล่อยมือนะคะ เราก็ทำแบบเดียวกันละค่ะ จนกว่าจะครบทั้งห้ากลีบเลย จัดระยะให้ได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ทำในรูปแบบเดิมวนไปเลยนะคะ ระยะในการตัดริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมค่ะ แล้วก็เลือกใช้สีที่เราชอบกันได้เลย แล้วก็กลีบต่อไปค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ และเมื่อเราทำครบทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของดอกไม้สวยงามในลักษณะนี้ค่ะ ทำง่ายมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำตรงส่วนของขั้วชบามาประกอบเข้ากับเทียนนะคะ โดยการเสียบไม้แหลมเข้าไปตรงกลางแบบนี้ จากนั้นก็ค่อยๆหมุนลงไปนะคะ ดันตรงส่วนของมุมดอก แล้วก็ดันเข้าไปให้ลึกจนกว่าจะถึงตรงส่วนของฐานของเทียนค่ะ จัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมในรูปแบบนี้ เมื่อได้ระยะตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะนำตรงส่วนของฟอลลาเทปนะคะ มาพันติดด้านล่างค่ะ พันให้ชิดฐานคอดอกมากที่สุดเพื่อความสวยงามนะคะ หมุนลดต่ำลงไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะสุดความยาวของไม้ และในส่วนของธูปนะคะ ก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube PPP Channel และเพจปลา ดี ไอ วาย งานฝีมือดอกไม้ใบเตยด้วยนะคะ หมุนเก็บมุมวนไปจนกว่าจะสุดความยาวของปลายไม้เลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของธูปและเทียนในลักษณะนี้ค่ะ